สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์สุขเสริฐกุล นักเรียนชั้นป .6/1 เป็นผู้สมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์1ครับ นโยบายของผมคือ มีการจัดตลาดนัดมือสองเดือนละครั้ง เพื่อนำของที่ตนเองไม่ต้องการแล้วมาขายให้กับผู้สนใจ มีการจัดการแข่งขันทางวิชาการและกีฬา เพื่อพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ มีการบริจาคเงินและสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือคนลำบาก สนับสนุนการปลูกต้นไม้ภายในโรงเรียน เพื่อเพิ่มอากาศบริสุทธิ์และร่มเงาภายในโรงเรียน และรณรงค์ทางเดียวกันใช้รถร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาจราจรติดขัดภายในโรงเรียน เบอร์1พูดจริงทำจริง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวศิน ม่วงสอน ชั้นป .6/2 ผู้สมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์2นโยบายของผม จัดให้มีการขายของมือสองเทอมละ2ครั้ง จัดให้มีการแข่งขันทางด้านวิชาการและด้านกีฬาเทอมละ1ครั้ง จัดให้มีถังขยะที่ด้านหลังของโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น รณรงค์ให้มีการรักษาความสะอาดในโรงเรียน จัดโครงการอาสาดูแลห้องเรียนหลังเลิกพักเพื่อช่วยโรงเรียนประหยัดค่าใช้จ่ายและไฟฟ้า อย่าลืมนะครับ เบอร์2ใจถึงพึ่งได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาติชายอิ่มแก้ววงคำป .6/3 ผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์ 3 นโยบายการทำงานของผม มีการจัดตลาดมือสองเทอมละ2ครั้ง จัดให้มีกิจกรรมกีฬาต่างๆ เช่น ฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล จัดให้มีการแข่งขันทางด้านวิชาการ 5 วิชาหลัก มีการจัดการแข่งขันประกวดวาดภาพศิลปะ และมีการส่งเสริมรณรงค์เก็บขยะให้ถูกที่ อย่าลืมนะครับ เลือกเบอร์ 3 นโยบายง่ายและทำได้จริงครับ ขอบคุณครับ
เบอร์ 4เราทำได้ สวัสดีครับ ผมเด็กชายอภิชาติ เลิศวิราม ที่เหนือ นักเรียนชั้นป .6/4 ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนหมายเลข 4 นโยบายของผมคือเพิ่มจุดขายอาหาร เพื่อความสะดวกไม่ต้องรอนาน และติดตั้งกล่องแสดงความคิดเห็น รณรงค์รักษาความสะอาด ทิ้งขยะให้ลงถัง สร้างจิตสำนึกรักมงฟอร์ต มีการประกวดร้องเพลงมงฟอร์ตของแต่ละห้องในแต่ละระดับชั้น จัดทำบอร์ดประชาสัมพันธ์ แสดงข้อมูลการแข่งขันเชิงวิชาการของหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆน้องๆ ได้ทำกิจกรรมดีๆ และมีการแข่งขันเชิงวิชาการในโรงเรียน เปิดเวทีแสดงความสามารถ เช่น การร้องเพลง การเล่นดนตรี และการแสดงต่างๆ จัดตั้งโครงการ พี่ช่วยน้อง ที่ป.6 ยินดีให้คำแนะนำ ให้กำลังใจกับน้องๆทุกคนครับ และจัดตั้งโครงการ ตลาดสินค้าหนังสือมือสอง เพื่อสร้างรายได้ และเห็นคุณค่าของเงิน อย่าลืมทุกเสียงคือพลัง เลือกเบอร์ 4 เราทำได้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวกรมณีเทียนชั้นป .6/5 ผู้รับสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์ 5 มีนโยบายดังต่อไปนี้ ส่งเสริมให้มีการแข่งขันกีฬา วิชาการอย่างต่อเนื่อง มีการบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ มีการเปิดตลาดนัดขายของมือสองเทอมละ2ครั้ง มีการเพิ่มรายการอาหารอย่างหลากหลาย และให้มีประโยชน์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีสัมมาคารวะและมีนิสัยรักการอ่าน เช่น การประกวดมารยาทและการประกวดนักอ่านดีเด่น อย่าลืมนะคะเบอร์ 5 ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชรพล แสงวัชรา ชั้นป .6/6 ผู้รับสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนหมายเลข 6 นโยบายการทำงานของผม จัดให้มีการขายสินค้ามือสองจากนักเรียน เพื่อนำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วมาจำหน่ายแก่ผู้ที่สนใจ 2. จัดให้มีกล่องรับความคิดเห็นในแต่ละจุดของโรงเรียน 3. จัดให้มีการรณรงค์ความสะอาดทั้งภายในห้องเรียนและในบริเวณโรงเรียน 4. จัดให้มีที่สำหรับรับประทานอาหารและขนมให้เหมาะสมเพื่อลดขยะในโรงเรียน 5. จัดให้มีโครงการพี่ดูแลน้องเพื่อลดปัญหาการจราจรโดยเปิดประตูให้น้องลงจากรถ อย่าลืมนะครับ เลือกเบอร์ 6 อย่าใช้ปากกาน้ำหมึกแตก อย่าใช้ปากกาน้ำหมึกหมด เลือกเบอร์ 6 ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตภาส กับกัน นักเรียนชั้นป .6/7 ผู้สมัครประธานนักเรียนเบอร์ 7 ครับ นโยบายของผมมีดังนี้ 1. ประกวดวาดรูปตามเทศกาลและวันต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะทางศิลปะ 2. มีการแข่งขันกีฬาเดือนละ 1 ประเภท 3. มีการแข่งขันภาษาต่างประเทศ เพื่อให้นักเรียนไปแข่งขันนอกโรงเรียน เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน 4. จัดให้มีการประกวดมุมหนังสือในห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีนิสัยรักการอ่าน 5. สนับสนุนให้ปลูกต้นไม้ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ และสร้างความร่มรื่นให้กับโรงเรียน 6. มีการประกวดดนตรี ร้องเพลง และเต้น เพื่อให้นักเรียนกล้าแสดงออก 7. สนับสนุนการเก็บขยะในโรงเรียน เลือกเบอร์ 7 สำเร็จทุกนโยบายครับ ขอบคุณครับ